สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะ พามาทำกับข้าวนะคะ โดยวัตถุดิบก็คือหน่อไม้ที่เราถนอมไว้จาก วิดีโอล็อกที่ สี่สิบสี่ นะคะ ตอนนั้นเราพา ไปสับหน่อไม้แล้วก็เอามาสับๆแล้วต้มไว้นะคะ ทีนี้เราก็เลยจะเอามาทำกับข้าว เมนูแรกนะคะที่เตรียมเครื่องแกงนี่คือเราจะทำหมกหม้อนะคะ ตำพริกแกงเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำใบยะนางนะคะ เพื่อที่จะต้มหน่อไม้นะคะ อันนี้เราใช้หมูสามชั้นนะคะ คือเราจะหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น พริกแกง คนอื่นไม่รู้ว่าบางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ แต่เราใส่ คือเราใส่กระชาย เมื่อกี้จะเห็นว่าใส่กระชายลงไปในครกด้วย ก็ตำพริกตำอะไรเหมือนปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่แช่หรือว่า คนอีสานเราเรียกว่าข้าวเบื่อนะคะ ใส่หมูแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปในน้ำใบยะนางนะคะ จากนั้นเราก็ต้มให้สุก ต้มให้เขาสุก หมูก็จะทำให้เพิ่มความมันนะคะ เพิ่มความมันแล้วก็กลมกล่อมนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาร้านะคะ เราไม่ ไม่ได้ใช้ปลาร้าขวดนะคะ ใช้ปลาร้าทำเอง แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ผงชูรส ตามชอบเลยนะคะ ก็ต้มให้เขาสุก ใส่พวกนี้เสร็จแล้วขั้นต่อไปก็คือ เราจะใส่พริกแกงที่มีข้าวเบื่อนะคะ วิธีการคือเราจะเอาน้ำที่ต้มมาผสมก่อนเพื่อไม่ให้เขาเป็นก้อนนะคะ ผสมผสมคนๆแล้วก็ตักใส่หม้อ ข้าวเบื่อเนี่ยเราชอบใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่า ถ้าใส่ก่อนอย่างอื่นเนี่ย คือเขาจะทำให้น้ำข้นแล้วเราไม่ชอบแล้วมันคนลำบากบางทีติดหม้ออย่างเงี้ยค่ะ ใส่แมงลักนะคะ ตอนใส่ไม่ได้ถ่าย ใส่แมงลัก ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ได้เลยนะคะทำง่ายๆเลยแบบนี้เลย ทีนี้ก็ตักใส่กล่อง อันนี้คือจะไปทำงานก็ห่อข้าวไปกินนะคะ แล้วก็ตักใส่กล่อง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อร่อย เมนู เมนูที่สองนะคะ เราจะทำซุปหน่อไม้ อันนี้เราต้มแล้วนะ วิธีการก็คือเอาหน่อไม้มาต้มกับน้ำใบยะนาง บางคนอาจจะปรุงรส อย่างเราเราก็ปรุงรสก็คือใส่ปลาร้า แล้วก็ปรุงรสใส่แมงลักด้วยก็ได้นะคะ ตอนต้มเขาจะหอม จากนั้นก็ ตักมาใส่ครกแล้วก็ทำซุปหน่อไม้ได้เลย อันนี้ซุปแบบง่ายๆนะคะ ใส่แค่ พริกป่น ข้าวคั่วแล้วก็ปรุงรสด้วย ผงชูรสน้ำปลานะคะ แต่เราไม่ได้ใส่ปลาร้าเพิ่มเพราะเราใส่ตอนต้มแล้ว แล้วก็โขลกให้เข้ากันแค่นั้นละค่ะ อาจจะมีบางสูตรที่เขาใส่ถั่วคั่วด้วยนะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดแล้วเขาใส่ อันนี้จะทำให้มีความนัวนะคะ โขลกให้เข้ากัน แต่ของเราเนี่ยไม่มีถั่วลิสงคั่วก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็คืออันนี้คือวิธีแบบง่ายๆเลย ทำกินแบบง่ายๆ ปรุงรสตามชอบแล้วก็ใส่พวกหอมพวกอะไรลงไปเพิ่มสีสันแค่นั้นเองนะคะ ก็อร่อยแบบง่ายๆค่ะ กับหน่อไม้ที่เราถนอมไว้กินนานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้ติดตามกันอีกในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาทำหน่อไม้ส้มนะคะ